ในส่วนของพลังงานสะอาดของมหาวิทยาลัยนะครับเราเน้นไปที่พลังงานจากโซลาร์เซลล์เพราะว่า น่าจะจัดการได้ง่ายที่สุดนะครับเราเริ่มโครงการนี้มาประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับแต่กว่าจะเริ่มก่อสร้างจริงๆเนี่ยนะครับก็ช่วง สาม ปีที่แล้วนะครับเราเริ่มเปิดใช้นะครับในส่วนของโซลาร์เซลล์เฟสที่หนึ่งนะครับเมื่อปี หกห้า นะครับซึ่งก็คือของส่วนของอาคารนิเทศแล้วก็อาคารหลังคาของอาคารจอดรถนะครับหลังตึก นิเทศศาสตร์นะครับ ปีถัดมาเรามีอีกเฟสหนึ่งก็คือเฟสที่สองนะครับที่อาคารนันทนาการ นะครับทั้งสองเฟสรวมกันก็มีขนาดประมาณสองเมกะวัตต์นะครับ ในการผลิตส่วนของ โครงการ RSU X Go Green กับ เอส พี นะครับของ เอส พี เนี่ยนะครับหรือว่าสิงคโปร์ Power เนี่ยเราได้ร่วมโครงการในแง่ของ เฟสที่สามนะครับซึ่งได้มาจากการประมูลงานนะครับซึ่งทาง เอส พี เนี่ยชนะนะครับในการประมูลงานโซลาร์เซลล์เฟสที่สามนะครับที่กำลังติดตั้งอยู่ตอนนี้ส่วนหนึ่งที่ได้ทำไปแล้วก็คือการใช้ ไอ โอ ที นะครับในการควบคุมการใช้พลังงานนะครับที่อาคารสิบเอ็ดชั้นสิบนะครับซึ่งควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นนะครับซึ่งทำให้ผู้ใช้อาคารเนี่ยนะครับมีความ รู้สึกสะดวกสะดวกสบายไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปส่วนของ Solar Floating ด้านหลังเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการ Solar Rooftop ในเฟสที่สาม นะครับส่วนนี้เนี่ยทางฝ่ายอาคารเนี่ยเราต้องการสนับสนุนนะครับหรือว่าส่งเสริมนะครับให้ บุคลากรให้นักศึกษารวมถึงผู้ปกครองหรือว่าคนที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้เห็นถึงการพยายามที่จะส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานสะอาดในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่บนบนหลังคานะครับซึ่งไม่มีคนมองเห็นนะครับพอดีเรามีพื้นที่ที่เป็นบ่อน้ำนะครับทางฝ่ายอาคารก็เลยคิดว่าเราน่าจะตัดบางส่วนนะครับในสองเมกะวัตต์เนี่ยนะครับมาลงไว้ในในสระน้ำนะครับเพื่อส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมหรือว่าภาพรวมของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับขนาดกำลังการผลิตส่วนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สิบแปดจุดหก กิโลวัตต์นะครับก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ ทั้งหมดเนี่ยนะของในเฟสเนี่ยครับก็เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในเฟสหมายถึงเฟสที่สามนะครับซึ่ง ส่วนนี้เนี่ยนะครับก็กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ยก็จะนำเข้าไปสู่ตึกอาคารเจ็ดหรืออาคารสำนักงานหอสมุดนะครับก็เพื่อใช้งานต่อไปนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับส่วนของแผงนะครับก็เหมือนปกติทั่วไป แต่เนื่องจากว่าเราเลือกใช้ที่เป็นแบบทุ่นนะครับทุ่นลอยน้ำนะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นทุ่นที่ว่านะครับสีดำๆตามในภาพเนี่ยนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยอายุการใช้งานของทุ่นเนี่ยนะครับจะต้องแมทกับอายุการใช้งานของแผงก็คือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี นะครับเพราะว่าถ้าไม่แมทชิ่งกันเดี๋ยวพอถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนทุ่นซึ่งก็เป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตเช่นเดียวกันครับโครงการอนาคตก็คงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับต้องขอเรียนว่า ทั้งสามเฟสที่เราดำเนินการมาเนี่ยนะครับในส่วนของโซลาร์เซลล์เนี่ย เราไม่ได้ใช้งบลงทุนจากมหาวิทยาลัยนะครับเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนภายนอกมาลงทุน นะครับแล้วก็เราซื้อกระแสไฟฟ้าในราคาที่ถูกกว่านะครับถ้าเราเปิดเร็วเมื่อไหร่นะครับเปิดเร็วแค่ไหนนะครับเราก็ประหยัดได้ทันทีนะครับเปิดปุ๊บเราก็ประหยัดได้ทันทีเพราะว่าถ้าเราซื้อจากการไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราซื้อจากโครงการที่เรา ร่วมลงทุนกันเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในราคา เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ประหยัดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการ ลดต้นทุนนะครับในส่วนของกิจการของมหาวิทยาลัย นะครับ